โอ้โห หน้าปัดของหัวเว่ยเดี๋ยวนี้ทำมาสวยแบบทำมาหรูอ่ะใส่ออกงานได้นะครับ มันจะหมุนตามลูกโลกอ่ะเวลาตอนเช้าตอนมืดข้างขึ้นข้างแรมมันจะหมุนตามนะครับหมุนตามเดี๋ยวก็แกว่งก่อนฮะ Silent Love ก็ Silent Love นี่มีเข็มทิศในตัว ผมว่าเกือบจะรีวิวแล้วแหละฮะเรามาดูฟังก์ชันกัน
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันพรีวิวแกะกล่อง Huawei Watch GT สอง Pro ตบมือครับ โอ้โห ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เปิดราคามาได้ค่อนข้างดีมากครับ แบตอยู่ได้นานมากๆ นี่คือจุดเด่นของเขา และวัสดุที่เขาใช้ดีมากนะครับ เป็น sapphire กระจกที่ดีกันรอยขีดข่วน กันการกระแทก แล้วก็ตัวเครื่องเป็นไทเทเนียมนะครับด้วยประมาณนี้ เปิดราคามาไม่เกินหมื่นกับแบรนด์ระดับโลกแบบนี้นะครับ รับประกันเอาไปเคลมที่เซนเน็กก็ได้ สายเนี่ยเป็นสายหนังด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนว่าเป็นไง อันนี้เนี่ยผมอ่านดูแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ คือผมใช้นาฬิกา Watch จี ที ของ Huawei อยู่แล้ว Watch จี ที สอง เราก็มีนะครับตัวนี้ ล่าสุดผมใช้ Huawei Watch Fit นี่ประทับใจมากครับ หรูหราราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็มีโหมดออกกำลังกายเยอะแยะเป็นร้อยโหมดเลย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าใช้แล้วชอบอะไรยังไง แต่นี่คือพรีวิว แต่ว่าอาจจะเป็นรีวิวก็ได้นะครับ แต่พรีวิวเราก็น่าจะละเอียดพอสมควรนะครับ แกะกันครับผมนี่เขาเคลมที่ซินหนงซินเน็กได้นะฮะ แกะกุ๊กกุ๊กกักกุ๊กกิ๊กนะฮะ แกะออกมามันจะลอกเป็นตัวหนังสือแบบนี้ แต่ว่าพอเวลาปิดเนี่ยมันจะไม่เห็นเนาะ แต่พอแกะออกมามันจะเป็นแบบตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือ ตัวนี้เนี่ยเพิ่มของการรับสายคุยโทรศัพท์ได้ เพราะว่ามันมีลำโพงในตัว แล้วก็มีไมค์ในตัวด้วย แต่สิ่งที่ที่ผมชอบมากเลยคือแบตเขาอึดจริงๆนะครับ นี่สวยงามจริงๆครับ กล่องจะตัดสีดำสีทองอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ให้ดึงนะครับ ให้ดึงออกมา ตัวเขาเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเบา ไม่รวมสายเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กรัมเองนะครับ หน้าปัด สี่สิบหกจุดเจ็ด จากสเปคนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเทียบกับตัวเก่าเป็นยังไง หน้าปัดเนี่ยจะมีความแบบ เรียบหรูมากกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลขเนาะ อาจจะเป็นแบบว่าไม่หรูเท่า แต่ตัวนี้คือสีเขาทำมาเป็นสีเทาแบบไทเทเนียมสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นสายหนังมา งานถักเนี่ยก็เก็บงานได้ดีนะครับ อันนี้มีอะไรเนี่ย สตงสติกเกอร์หัวเว่ย เป็นแบบนี้นะครับ สายหนังแล้วก็มีที่รัดสองอันประมาณนี้ เทียบกับ TicWatch โอ้โห รูปทรงแบบสวยงามจริงๆครับ อันนี้มันจะออกแบบแนวบึกบึนหน่อยเนาะ แนวแบบแข็งแรงแข็งแรง ถ้าเทียบกับ Apple Watch ล่ะ ประมาณนี้นะครับ หน้าปัดใครที่ใส่ Apple Watch แล้วมาใส่หัวเว่ยก็จะประมาณนี้ หนากว่า Apple Watch นิดนึงนะครับ แต่ไม่หนาขนาดเท่า TicWatch TicWatch นี่คือหนาเลย Oppo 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 นี่น่าจะพอๆกัน พอๆกัน อันนี้รุ่น จี ที ก็จะหนากว่านิดนึงนะครับ แกะออกมา นี่มีสายมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ สายนี้เป็นสายยางซิลิโคน ใส่สำหรับออกกำลังกาย อันนี้ใส่ออกงานเนาะ แต่จริงๆแล้วผมใส่ทีเดียวผมก็ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะแบบออกแนวสปอร์ตหน่อย สายค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็น texture แบบหยาบๆหน่อยๆ แต่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นแบบนุ่มๆ เหมือนสายชาร์จพวกสาย iPhone ประมาณนี้ แกะออกมามีคู่มงคู่มือ งุ้งงังงุ้งงี้กันไป หัวเว่ย warranty card Warranty ดีอยู่แล้วฮะอันนี้เป็นอะไรภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็จะบอกนู่นนี่นั่นนะครับ แกะออกมาให้หมดอ๋อดึงออกมาแบบนี้ได้ครับมีสายชาร์จเป็น Type C มาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะใช้ร่วมกับตัว Watch จี ที รุ่นเก่าได้เป็นตัวแม่เหล็กเอ้ยไม่มันจะมีตัวบุ๋มลงไปเนี่ยเห็นปะมันจะมีบุ๋มบุ๋มลงไปตรงนี้อ๋อ รู้ละ มันดูดตัวเก่าไม่ได้แน่ๆครับไม่ได้นะครับรูมันใส่ด้วยกันไม่ได้กับตัวเดิมนะครับฉะนั้นถ้าจะเอาตัวเดิมมาชาร์จคงไม่ได้เพราะว่าตัวนูนๆเนี่ยตัวนี้จะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน นะแต่ถ้าใส่กับตัวนี้เดี๋ยวแกะออกมาก่อน อ๋อตัวนี้มัน fix เอาไว้ไม่สามารถแกะได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เลื่อนได้อันเดียวลองประกบไปฮะ นี่ประกบแบบนี้ที่สำคัญเท่านั้นยังไม่พอตัวนี้ยังรองรับ wireless charge นะครับตัวอื่นไม่รองรับแต่ตัวนี้เป็นราคาต่ำหมื่นที่รองรับ wireless charge และรองรับการ reverse charge ก็คือสามารถเอาโทรศัพท์แบรนด์ไหนก็ได้นะครับที่มีระบบ reverse charge เนี่ยมาวางทำเนี่ยมันก็สามารถชาร์จนาฬิกาเราได้เผื่อบางทีเราลืมที่ชาร์จตัวนี้ไปนะครับเราก็ชาร์จแบตกับโทรศัพท์เราไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยอะไรเนี่ยที่มี reverse charge ชาร์จแบตกับโทรศัพท์แล้วก็วางแปะได้หรือว่าโทรศัพท์มีแบตที่ปริมาณเยอะก็ชาร์จได้นะครับสีเนี่ยสวยมากๆมันเป็นสีเทาแบบน้ำตาลนิดๆอ่ะบอกไม่ถูกแล้วสีสายจะเป็นอย่างนี้นะครับสวยจริงครับสวยจริงๆประมาณนี้เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์อุปกรณ์เข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็มีอันนี้สองเม็ดนะครับโอ้โหทำมาสวยๆเลยอันนี้เป็นลำโพงนะเนี่ยเป็นรูๆเนี่ยนี่คือลำโพงนะครับแล้วก็อันนี้ชอบเม็ดมะยมมันเป็นหมุนๆอ่ะหมุนดี feeling ดีนะครับตัวล่างเนี่ยจะหนืดกว่าตัวบนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเปิดก่อนปึ๊บอ่ะเปิดมาครับอ๋อมันจะมีหน้าจอที่เป็นแบบเหลื่อมๆเห็นไหมมันเหลื่อมๆตรงขอบตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเรามองโดยที่จอมันดับอยู่อ่ะมันจะเป็นจอแบบใหญ่เลยจอเนี่ยเป็น AMOLED นะครับขนาด หนึ่งจุดสามเก้า นิ้วขนาดพิกเซลอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่คูณสี่ร้อยห้าสิบสี่ พิกเซลเป็นภาษาไทยจะรองรับตั้งแต่ Android ห้า ขึ้นไปนะครับแล้วก็ iOS เก้า ขึ้นไปแต่จะมีบางฟังก์ชันที่จะใช้กับ iOS ไม่ได้ฉะนั้นถ้าจะใช้ให้ดีที่สุดคุณต้องใช้ Android กับ Huawei Watch เนี่ยอันนี้เนี่ยผมใช้คู่กับตัว Watch Fit อยู่แล้วอุปกรณ์เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับแล้วก็เขาบอกว่าหน้าปัดนาฬิกามันมีแบบสองร้อยกว่าแบบด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันลืมบอกไปว่าด้านหลังครับเป็นเซรามิกนะครับเห็นคุณเห็นเงาเงานี่ฮะโอ้โห สวยเลยเป็นเงาแบบเซรามิกเลยตัวหนังสือจะเป็นสีทองนะครับฝังลงไปประมาณนี้โอ้โหหรูหราฟู่ฟ้า จับคู่ครับนี่มาละตกลงครับจับง่ายๆครับตัวนี้เขาบอกว่าแบตอยู่ได้สิบสี่วันในการเคลมมันจะมีหมายเหตุอยู่ข้างล่างว่าเขาใช้มาตรการอะไรในการวัดมีการโทรเข้ากี่ครั้งต่อวันนะครับมีการฟังเพลงหนึ่งอาทิตย์เนี่ยกี่นาทีประมาณสามสิบนาทีในการฟังเพลงหนึ่งอาทิตย์มีการแจ้งเตือนที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใช้แบบหนักจริงๆเปิด Wi-Fi ฟังเพลงตลอดวัดหัวใจอะไรเงี้ยจะอยู่ได้ประมาณแปดวันนะครับแปดวันนี่คือออกกำลังกายหนักๆมีการแจ้งเตือนมีการพูดคุยโทรศัพท์กับมันเนี่ยจะอยู่ได้แปดวันคือหนักๆจริงๆแต่สำหรับผมนี่ผมเอาไปใช้พวกนี้มาเนี่ยผมจะออกกำลังกายบ่อยนะครับอาทิตย์หนึ่งประมาณสักสี่วันห้าวันมันจะอยู่ประมาณสิบวันแต่มันมีบางทีที่เราทำงานหนักๆมันจะอยู่ได้นานๆเลยประมาณสองอาทิตย์อะถึงจะหมดอันนี้คือจริงๆก็ถือว่า โอเคเลยนะ แบตมันอยู่ได้นานครับ นี่คือจุดเด่น แต่อย่างที่บอกว่าจุดพิจารณาเขาคือ มันไม่สามารถที่จะโหลดแอปที่มันเป็น third party อ่ะแบรนด์อื่นเนี่ยมันเป็นระบบของ Android ใช่ไหมมันก็จะโหลดแอปตัวนู้นตัวนี้เข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้แอปของเขาเองนั่นแหละที่มี นี่ก็เป็นการแจ้งเตือนที่เราจะเซตได้ว่าแจ้งอะไรขึ้นมา แจ้ง Facebook แจ้ง Instagram แจ้ง ไลน์ ขึ้นมาโอเค แจ้ง ไลน์ อนุญาตครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนก่อน อันนี้ผมซื้อมาใช้เองนะ โคตรดีเลย ตัวนี้มันมันเบาด้วยนะครับ จริงๆมันเบาออกกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นวัสดุที่มันเป็นไทเทเนียมนะฮะ ใครที่ชอบสีดำคุณน่าจะต้องเปลี่ยนสายแล้วครับ ดูดีเลยนะฮะ ตกลงครับ อนุญาตเสมอป้าบสวยเลย โอ้โห ดูดีครับ หน้าจอค่อนข้างจะคมเลยนะครับ เป็นหน้าจอเหมือนเราสัมผัสที่มือถือหน้าจอค่อนข้างคม แต่ว่าทัชสกรีนไม่ได้รวดเร็วมากนะ ก็โอเค สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆคือหน้าปัดครับ มันมีให้เลือกเยอะจริงๆ โอ้โห หน้าปัดของ Huawei เดี๋ยวนี้ทำมาสวยแบบทำมาหรูอะใส่ออกงานได้นะครับ หรือว่าจะใส่แบบออกกำลังกายอะไรพวกเนี้ย เนี่ยคืออันนี้คือหน้าปัดที่เขาขึ้นปกโฆษณาคืนนี้ เดี๋ยวผมจะลองโหลดมาใส่ดูนะครับ มันค่อนข้างสวยแล้วมันจะมันจะหมุนตามลูกโลกอะเวลาตอนเช้าตอนมืดข้างขึ้นข้างแรมมันจะหมุนตามนะครับ หมุนตาม เดี๋ยวเราจะมาดูในหน้าปัดกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับปึ๊บ นี่ไงอยู่ในนี้ก็มีเยอะแยะเลย นี่ไงนี่ไงมีอยู่แล้ว แต่เราอัปเดตอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้รองรับการกันน้ำแบบ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ ก็คือมีกสิกรไทยพาณิชย์ออมสินไม่ใช่ ห้า เอ ที เอ็ม ก็คือ ห้าสิบ เมตรดำหนีเมียเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้ โหมดที่เพิ่มขึ้นมาเวลาคุณตีกอล์ฟนะครับ ใส่นาฬิกาแบบนี้ใส่เสื้อโปโลนะตีกอล์ฟใส่หมวกก็จะดูดีแบบนี้เลยนะครับ ดึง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 อ่ะมีตีกอล์ฟเพิ่มเข้ามามีการเล่นสกีเข้ามา แต่จริงๆ การวัดที่มีโหมดออกกำลังกายเป็นร้อยแบบเนี่ยผมยังไม่เคยใช้หมดเลยส่วนมากผมจะใช้แต่วิ่งกับการยกดัมเบล มันก็จะวัดการเต้นของหัวใจแล้วก็คำนวณแคลอรี่มาให้นะครับ มาแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์การตรวจจับวัดแสงแบบอัตโนมัติ ตัวนี้มีหูฟังแล้วก็ความจุของตัวมันเนี่ยมีสี่กิกะไบต์คุณสามารถใส่เพลงได้แบบเยอะมากๆ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าคุณไม่ต้องไป stream เพลงผ่านพวกแอปอะไรเงี้ย คุณเอาเพลงโปรดคุณใส่ในนี้ แล้วก็เชื่อมต่อกับหูฟัง หัวเว่ย FreeBuds อะไรก็ได้นะครับ สั่งงานจากนี้เลยคือฟังเพลงจากนาฬิกาเลย จี พี เอส มีแน่นอน การวัดอัตราการเต้นหัวใจมีแน่นอน แล้วก็เวลาเราซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่เนาะ หรือตัวเราเองที่มี อย่างผมเป็นหอบหืดอย่างเงี้ย หรือคนที่เป็นโรคหัวใจ วัดอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ มันจะไม่นี่เท่าไหร่ เพราะว่าด้วยระดับราคาระดับนี้นะครับ เซ็นเซอร์ที่ให้มาและความแม่นยำที่โอเค แต่ว่าจะเอาไปใช้ในการอ้างอิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ อย่างผมเนี่ยหอบหืดใช่ไหม บางทีผมเล่นบาสเนี่ยผมลืมว่าหัวใจเนี่ยผมเต้นเกินเท่าไหร่ แล้วพอผมหยุดเล่นบาสเนี่ยมันนั่งคือมันหายใจไม่ทันนะครับ เราดูจากนาฬิกาเราได้ว่าหัวใจเราเต้นเท่านี้จะให้มันเตือน สมมุติว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เตือนอย่างเงี้ย มันก็จะเตือนเลยให้เราพอแล้วก็หยุดนะครับ เพื่อจะร่างกายเราจะไม่อันตรายหรือว่าโอเวอร์เกินกว่านี้ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แจ้งเตือนได้ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วที่มันทำได้เนี่ย เวลาเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันอื่นเนี่ย มันก็จะมีพวกนี้นะครับออกมาให้ เดี๋ยวเรา ปรับตั้งค่าแสดงผลก่อนความสว่างจะเป็นอัตโนมัตินะครับคุณจะตั้งระดับห้าก็ได้มันจะสว่างตลอดอย่างนี้นะครับก็สวยดีส่วนมากผมจะตั้งไว้ระดับสี่ระดับห้าเนี่ยอัตโนมัติก็ได้เวลาเราเข้าไปที่มืดอย่างเงี้ยมันก็จะหรี่แสงอัตโนมัตินะครับซึ่งแบบเดียวกันไอ้ตัวนี้ก็จะมีนะครับแต่ว่ารุ่นราคาที่แบบ สองพัน กว่าบาทอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีเซ็นเซอร์แบบนี้มาให้เนาะนี่ก็คือความสะดวกสบายอย่างหนึ่งบัตรมาด้านนี้ก็จะเป็นการเต้นหัวใจความเครียดเป็น สภาวะอากงอากาศนะครับเล่นเพลงเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เล่นได้ โอ้โหเสียงลำโพง ถ้าฟังคนเดียวแบบเนี้ยนั่งฟังแบบเนี้ยได้อยู่ ก็เลือกได้ว่าจะเล่นจากไหนจะเล่นไปที่โทรศัพท์ก็ได้หูฟังก็ได้อะเดี๋ยวเราโทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับอ๋อนี่สั่งเล่นไปโทรศัพท์นะครับ ก็ถ้าสั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็เอาหูฟังมาต่อโทรศัพท์ได้ โอ้โหเกาหลีจริงๆเลยนะฮะเราจะใช้การกดปุ่มขึ้นก็ได้ครับปุ่มนี้ก็คือการเพิ่มเสียงปุ่มนี้คือการลดเสียงนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้ากดปุ่มนี้ปุ่มล่างเราเป็นยังไงอ๋อเข้ามาหลักสูตรนี้ปุ่มบนก็คือมันจะทำหน้าที่ไปกลับก็คือไปข้างหน้ากับข้างหลังอะไรเงี้ยมันเป็นปุ่มลัดอ่ะสมมติเรากดปุ่มบนใช่ไหมปุ๊บมันจะเป็นการออกกำลังกายครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะเวลาเราไม่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายเวลาเราไปพักรีสอร์ทเนี่ยเราไม่อยากไปเล่นฟิตเนสหน้ายังไม่ได้ล้างฟันยังไม่ได้แปรงเนี่ยมันจะมีโหมดหนึ่งที่เป็นเป็นโหมดเจ๋งมากครับออกกำลังกายอ่ะนี่โหมดออกกำลังกายเยอะมากครับเนี่ยมีระบบไดฟ์ ระบบไดฟ์กอล์ฟเนี่ย มันน่าจะมีการสอนให้ด้วยนะเนี่ยส่วนอเมริกาคือเวลาเราสวิงอะไรพวกนี้นะมันจะได้แบบติด นี่นี่นี่มีมีท่าสาธิตมีท่าสาธิตด้วยโอ้โหเจ๋งครับเจ๋งที่ผมจะบอกคืออันนี้แหละว่ามันมีท่าสาธิตแต่ว่าในกรณีที่เราเฮ้ยอย่าพูดแข่งกับพี่สิน้องในกรณีที่เราไม่มีอุปกรณ์กีฬาเราสามารถบริหารร่างกายได้โดยที่มันจะมีแอนิเมชันสาธิตเราแล้วเราทำตามนั้นมันก็จะนับสมมติให้เรากระโดดตบยี่สิบครั้งเราก็โดดยี่สิบครั้งมันก็นับเป็นยี่สิบครั้งอะไรเงี้ยวัดความเครียดมีเข็มทิศในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวก็แกว่งก่อนฮะ Silent Love ก็ Silent Love นี่มีเข็มทิศในตัวผมว่าเกือบจะรีวิวแล้วแหละฮะเรามาดูฟังก์ชันกันมีการเดินทางไกลด้วย มี จี พี เอส นะครับบอกเส้นทางไปแล้วก็เส้นทางกลับด้วยเจ๋งนะเนี่ยมันจะมีการวิ่งเพื่อเผาผลาญไขมันเนี่ยยี่สิบหกนาทีมันก็จะเป็นโปรแกรมของเขาก็ช่วยเราได้นะแต่ยังหาไอ้นี่ไม่ไม่ไม่เจอครับที่มันสาธิตระบบออกกำลังกายอ่ะที่มันจะมีแอนิเมชันแม่มันไม่มี animate นะครับอย่างตัวเนี้ยผมใช้มันมี animate นะเวลาเราไปรีสอร์ทไปอะไรแล้วเราไม่อยากลงมาใช่ไหมเรากดตรงนี้ครับหลักสูตรการออกกำลังกายคือมันจะมีแต่ละประเภทเล่นอกเล่นอะไรอย่างนี้นะครับสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยู่ในออฟฟิศใช่ไหมเราบอกว่าออกกำลังกายในที่ทำงานเรากดไปเลยครับปึ๊บมันจะบอกว่าให้เราทำยังไง เนี่ยวิ่งส้นเท้าแตกเตะกันอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเขาคำนวณมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับ วิทยาศาสตร์การกีฬา วิศวกรเครื่องพวกนี้ หรือแม้กระทั่งคนที่ชำนาญเรื่องเขาคำนวณมาแล้ว ยี่สิบ ครั้งกระโดดตบอย่างเงี้ย มันก็จะมีบอกนะครับ แล้วเราก็ทำตามมัน พอเสร็จปุ๊บได้เหงื่อเลยครับ หัวใจเราจะเต้นตามที่มันกำหนดให้อะไรเงี้ย นี่ถือว่าดีนะครับ แต่ผมยังหาไม่เจอในตัวนี้ เดี๋ยวลองไปหากันก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีบารอมิเตอร์ เวลาสภาพอากาศเปลี่ยนกระทันหันนะฮะ เราก็รู้เลย มันจะวัดจากรอบตัวเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอแกะนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปใช้นะ ผมว่าน่าจะเป็นนาฬิกาที่ใส่แล้วหล่อตัวหนึ่งเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและ Huawei Watch GT สอง Pro ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรเม้นต์กันมาข้างล่างนะครับ แต่เรื่องพวกวิ่งพวกอะไรมันหายห่วงอยู่แล้ว ใครอยากรู้ฟังก์ชันเพิ่มเติมบอกได้นะครับ เดี๋ยวไป test มาให้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับกราบสวัสดีครับ